สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องเครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรีสากล ซึ่งภาพต่อไปนี้นะคะที่นักเรียนกำลังเห็นอยู่ ก็คือภาพของสัญลักษณ์ทางดนตรีสากลค่ะ ซึ่งเนื้อหาไม่ได้ยากเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาเรียนกันต่อไปนี้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาเรียนเรื่องตัวโน้ตและตัวหยุดของดนตรีสากลกันค่ะ ตัวโน้ตและตัวหยุดของดนตรีสากลนะคะ เรามาทำความรู้จักกับตัวของมันก่อนนะคะ ตัวแรกนะคะที่เราจะมาทำความรู้จักวันนี้ก็คือตัวกลม ตัวกลมนะคะ มีลักษณะเป็นกลมๆแบบนี้เลย เรียกมันว่าตัวกลม ซึ่งตัวกลมจะมาคู่กันกับตัวหยุด ซึ่งตัวหยุดของตัวกลมจะมีค่าเท่ากันกับตัวกลมเลยค่ะ จะมีค่ายาวที่สุดเลย ตัวที่2นะคะ เรียกว่าตัวขาว ตัวขาวนะคะ มีค่าน้อยกว่าตัวกลม น้อยกว่าตัวกลมครึ่งหนึ่งเลยนะคะ ตัวขาวมีลักษณะเหมือนตัวกลม แล้วก็มีขีดตรงนี้ขึ้นมา เรียกว่าก้านโน้ต ตัวขาวนะคะจะมาพร้อมกันกับตัวหยุดของตัวขาวเช่นเดียวกัน ตัวหยุดของตัวขาวจะมีค่าเท่ากันกับตัวขาวเลยค่ะ ตัวที่3นะคะที่จะมารู้จักในวันนี้ก็คือตัวดำ ตัวดำนะคะจะมีหน้าตาคล้ายๆกันกับตัวขาวเลย แต่ว่าจะมีหัวโน้ตบริเวณนี้นะคะ เรียกว่าหัวโน้ต ซึ่งหัวโน้ตจะมีสีดำนะคะ มีหัวโน้ตแล้วก็ก้านโน้ต เรียกว่าโน้ตตัวดำ ตัวดำก็จะมากันกับ ตัวหยุดเป็นเพื่อนกันนะคะ จะมีตัวที่เท่ากันเลย ตัวดำแค่ไหนตัวหยุดก็จะเท่านั้นเลยค่ะ ตัวที่4นะคะ ตัวที่4เรียกว่าตัวเขบ็ตหนึ่งชั้น เขบ็ตหนึ่งชั้นจะมีค่าที่น้อยกว่าตัวดำเมื่อกี้นะคะ ถึงครึ่งหนึ่งเลยนะ ตัวเขบ็ตหนึ่งชั้นจะมีค่าครึ่งหนึ่งของตัวดำ เขบ็ตหนึ่งชั้นก็จะมาคู่กันกับตัวหยุดนะคะ จะมีตัวที่เท่ากันเลย ตัวเขบ็ตหนึ่งชั้นมีค่าแค่ไหนตัวหยุดของเขาก็จะมีค่าเท่านั้น นะคะ ทั้งหมดเลย4ตัวนี้ ทั้งหมดเลย4ตัวนี้นะคะจำให้ดีนะคะ มีตัวกลม มีตัวขาว มีตัวดำ และตัวเขบ็ตหนึ่งชั้น ส่วนค่าของตัวโน้ตนั้นนะคะ ค่าของตัวโน้ตที่เราบอกว่าโน้ตตัวกลมมีค่ายาวที่สุด ยาวที่สุดของตัวกลมมีเท่านี้ ที่ครูบอกว่าโน้ตตัวขาวมีค่าครึ่งหนึ่งของตัวกลมนั้นเป็นยังไง โน้ตตัวขาวมีค่าครึ่งหนึ่งของตัวกลม เพราะฉะนั้นใส่โน้ตตัวขาวไป1ตัวครบหรือยังคะ ยังไม่ครบ ต้องใส่อีก1ตัว เพราะมันเป็นแค่ครึ่งเดียว ถ้าใส่อีก1ตัวแล้ว ครบยังคะ ครบแล้วนะคะ สมมุติว่า ถ้าเอาออกไป 1 จะไม่ครบ แต่ถ้าเติมมาทั้งหมดแล้วจะ ครบ ทีนี้ที่ครูบอกว่าโน้ตตัวหยุดมีค่าเท่ากับโน้ต โน้ตตัวหยุดมีค่าเท่ากับตัวโน้ตเป็นยังไง โน้ตตัวหยุดของตัวขาวจะมีค่าเท่ากับตัวโน้ต แต่ตรงนี้เราจะไม่เล่นเสียงเราก็จะเงียบ ตรงนี้ถ้าเจอตัวโน้ตเราจะเล่น ถ้าเจอตัวหยุดเราจะไม่เล่นนะคะ เช่นกันเราสามารถสลับที่กันได้ เราสามารถสลับที่กันได้ ถ้าเจอตัวแรกเราจะ เล่นโน้ตนะคะ จะปฏิบัติมัน ถ้าเจอตัวหยุดเราจะหยุดทันทีเลยนะคะ โน้ตตัวที่ 3 ที่เราคุยกันไว้ โน้ตตัวที่ 3 ที่เราพูดว่ามันมีค่าครึ่งหนึ่งของตัว ขาวนะคะ โน้ตตัวดำมีค่าครึ่งหนึ่งของตัวขาว เพราะฉะนั้นใน 1 ตัวขาวเราจะต้องการตัวดำกี่ตัวคะ 2 ตัว เราจะต้องการตัวดำ2ตัว พอใส่2ตัวปุ๊บครบหรือยังคะ ครบแล้ว เมื่อเรามาเทียบกันกับตัวกลมนะคะ เราใส่ตัวขาว1ตัว เมื่อสักครู่นี้ที่เราทำกันก็คือตัวดำ1ตัว ตัวดำอีก1ตัว จึงเท่ากับตัวขาว1ตัว นึกออกแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าทั้งหมดนี้ เราต้องการเป็นตัวดำทั้งหมดเลย เราจะเอาตัวขาวออก1ตัว จะต้องใส่ตัวดำถึงกี่ตัวคะ ต้องใส่ตัวดำถึง2ตัวเลย พอใส่ตัวดำทั้งหมด4ตัว ครบไหมคะ เต็มแล้วนะคะ เต็มจังหวะ เช่นเดียวกันมีตัวโน้ตและจะต้องมีตัวหยุด ตัวหยุดของตัวโน้ตนะคะ จะมีค่าเท่ากับตัวโน้ตนั้นเลยนะ จะมีค่าเท่ากัน เพราะฉะนั้นใส่โน้ตตัวดำได้4ตัว ก็จะใส่โน้ตตัวหยุดของตัวดำได้4ตัวเท่ากัน นะคะ ตัวสุดท้ายที่เราเรียนกันเมื่อสักครู่นี้ถ้าคือตัว เขบ็ต1ชั้น ตัวเขบ็ต1ชั้น1ตัวจะ ใส่ตรงนี้ ใส่ตรงตัวดำ ใส่ตรงตัวดำแล้ว1ตัวพอไหมคะ ยังไม่พอเลยยังเหลืออีกตั้งครึ่งหนึ่ง ถ้าเราใส่ไปอีกตัวหนึ่ง ปุ๊บ เราใส่ไปอีกตัวหนึ่ง มันมีค่าเท่ากันพอดี เพราะฉะนั้น2ตัวนี้จะมีค่าเท่ากับ1ตัวนี้ สองตัวนี้ที่มีค่าเท่ากับ1ตัวนี้ เช่นเดียวกัน ตัวหยุดของมันก็จะมีค่าเท่ากัน นะคะ ถ้าเราลองเอามาเทียบกับตัว กลม ถ้าเราเอามาลองเทียบกับตัวกลม ตัวกลมของเราเมื่อกี้นะคะ มีตัวดำทั้งหมด4ตัวเลย เพราะฉะนั้นจะใส่ตัวเมื่อสักครู่นี้คือเขบ็ต1ชั้นกี่ตัวคะ เยอะมากเลย งั้นเดี๋ยวเราลองมาใส่พร้อมๆกันดีกว่า เอาออก1ตัว เอาออก1ตัว ใส่2ตัว ถ้าเอาออกอีก1ตัว ใส่กี่ตัวคะ2ตัว ถ้าเอาออกอีก1ตัว ก็จะใส่ไป2ตัว ตัวสุดท้ายค่ะเอาออกไป1ตัว ใส่ไป อีก2ตัวเพราะฉะนั้นจะใส่ไปทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8ใส่ไปทั้งหมด8ตัวเลยทีเดียว นะคะถึงจะมีค่าเท่ากับโน้ตตัวกลม สมมุติเราเอาออกมา2ตัวเราจะสามารถใส่ตัวอะไรลงไปได้คะ แค่ตัวเดียวขอตัวเดียว ตัว ถูกต้องค่ะตัวดำใส่โน้ตตัวดำลงไปนะคะเพียงตัวเดียวก็เพียงพอแล้วแต่ถ้าเราออกไปอีก2ตัว ใส่ตัวดำ ออกไป2ตัว เราอยากใส่ตัวขาว ใส่ได้ไหมคะ ใส่ได้ไหม ใส่ไม่ได้เราจะต้องเอาตัวใดตัวหนึ่งออก เอาออก1ตัว ใส่ได้ไหมคะ ยังไม่ได้ เอาออกอีก1ตัว ใส่ได้ไหมคะ ใส่ได้พอดีเลยเพราะฉะนั้นแบบนี้นะคะถึงจะ ถูกต้อง เราสามารถสลับที่กันได้ไหม ได้สลับที่กันได้ปกติเลยนะคะ ส่วนเรื่องการอ่านโน้ตนะคะการอ่านโน้ตนั้นๆจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองมาติดตามตอนต่อไป หลายๆคนนะคะเมื่อเวลานึกถึงดนตรีสากลนะคะก็จะเห็นแบบนี้เยอะๆเลยเหมือนกิ่งไม้ต้นไม้ซึ่งเราก็ไม่รู้นะคะแล้วก็ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรนะคะมันคือแผนภูมินะคะแสดงค่าของตัวโน้ตดนตรีสากลนะคะค่าของมันจะเป็นอย่างไรนะคะ1ตัวกลมซึ่งเขาแทนตัวกลม1ตัวนะคะแทนตัวกลม1ตัว จะได้ตัวนี้ค่ะตัวที่2ที่เราเรียนมาแล้วนะคะคือตัวขาวจะได้ตัวขาวทั้งหมดกี่ตัวคะ2ตัวเพราะฉะนั้นตัวเดียวเนี่ยจะมีค่าครึ่งหนึ่งนะคะของตัวกลม จะได้ตัวขาว2ตัวขออนุญาตเขียนเลข2ค่ะ ตัวโน้ตตัวที่3เรียกว่าโน้ตตัวดำโน้ตตัวดำจะมีค่าครึ่งหนึ่ง มีค่าครึ่งหนึ่งของตัวขาวแต่เมื่อเทียบกับตัวกลมแล้วจะได้ตัวดำทั้งหมด4ตัวนะคะขออนุญาตเขียนเลข4ค่ะ ตัวต่อไปเรียกว่าตัวเขบ็ต1ชั้นเขบ็ต1ชั้นนะคะ2ตัวจะเท่ากับโน้ตตัวดำ1ตัวแต่เมื่อไปเทียบกับโน้ตตัวกลมแล้วนะคะเมื่อไปเทียบกับโน้ตตัวกลมจะได้ทั้งหมด8ตัวขออนุญาตเขียนเลข8ค่ะ และตัวสุดท้ายนะคะตัวเขบ็ต2ชั้นซึ่งคราวที่แล้วไม่ได้สอน นักเรียนพอจะเดาได้ไหมคะว่าเขบ็ต2ชั้นเนี่ยมันจะมีค่าเท่าไหร่ จะมีค่าครึ่งหนึ่งของเขบ็ต1ชั้นนั่นเองนะคะรวมทั้งหมดมี16ตัวขออนุญาตเขียนเลข16ค่ะ ค่ะเรามาเรียนเรื่องค่าของตัวโน้ตต่อนะคะที่บอกไว้นะคะตัวกลมจะมีค่ายาวที่สุดถ้าเส้นนี้เท่ากับค่าความยาวของตัวโน้ตนะคะตัวขาวจะมีค่าครึ่งเดียวของตัวกลม เพราะฉะนั้นมีค่าครึ่งเดียวของตัวกลมจะมีค่าเท่านี้เองค่ะเพราะฉะนั้น1ตัวกลมเราจะต้องการตัวขาวทั้งหมด2ตัวถึงจะครบค่าของมันตัวที่3นะคะเรียกว่าโน้ตตัวดำโน้ตตัวดำนะคะมีค่าครึ่งเดียวของตัวขาวเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเราจะต้องการโน้ตทั้งหมด2ตัวถึงจะเท่ากับโน้ตตัวขาว1ตัวและต้องการโน้ตทั้งหมด4ตัวนะคะถึงจะเท่ากับตัวกลม1ตัว จำเลขที่เราเขียนไว้ได้ใช่ไหมคะโน้ตตัวต่อไปนะคะเรียกว่าโน้ตตัวคาเบต1ชั้นโน้ตตัวคาเบต1ชั้นเนี่ยเราจะต้องมีค่าทั้งหมดครึ่งเดียวนะคะมีค่าครึ่งเดียวของตัวดำเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเราจะต้องการโน้ตตัวคาเบต1ชั้น2ตัวถึงจะเท่ากับโน้ตตัวดำ1ตัวค่ะและตัวสุดท้ายเรียกว่าตัวคาเบต2ชั้นคาเบต2ชั้นเนี่ยเราจะต้องการ ทั้งหมด2ตัวถึงจะเท่ากับโน้ตตัวคาเบต1ชั้นซึ่งจะมีค่านิดเดียวนะคะมีค่าเท่านี้เองค่ะ
ส่วนการอ่านโน้ตและการปฏิบัติจังหวะนะคะเดี๋ยวเราลองมาเรียนรู้กันเลยค่ะ
การปฏิบัติจังหวะนะคะหมายถึงเราเห็นโน้ตและเราสามารถปฏิบัติจังหวะได้โน้ตที่เราเห็นนะคะเรียกว่าโน้ตตัวกลมโน้ตตัวกลมนะคะให้มีค่าทั้งหมด4จังหวะในที่นี้นะคะมีค่า4จังหวะถ้าเจอโน้ตตัวกลมเจอโน้ต1ตัวเราจะตบมือ1ครั้งค่ามียาว4จังหวะถ้าค่ายาว4จังหวะเราจะตบค้างไว้ทั้งหมดให้ครบ4จังหวะนะคะเช่น1 2 3 4นะคะเดี๋ยวลองเข้าจังหวะพร้อมกันค่ะ เตรียมตัวเข้าค่ะ1 2 3 เริ่ม 1 2 3 4 1 2 3 พร้อมกันค่ะ 1 2 3 4 1 2 3 4 เก่งมากค่ะ โน้ตตัวต่อมานะคะคือโน้ตตัวขาวค่ะ โน้ตตัวขาวเราจึงต้องใส่ถึง 2 ตัวเลยทีเดียว เห็นโน้ตทั้งหมด 2 ตัวเราจะตบมือทั้งหมด 2 ครั้ง และทั้งหมดทั้งห้องนี้มีค่า 4 จังหวะ เพราะฉะนั้นใส่ตัวขาวได้ไป 2 ตัว ตัวขาว 1 ตัวจึงมีค่าทั้งหมด 2 จังหวะ ตัวแรกจึงเป็นจังหวะที่ 1 2 ตัวต่อไปจะเป็นจังหวะที่ 3 4 เราจะตบมือตรงไหนบ้างคะ ตบมือที่ 1 2 ตบมืออีกครั้งที่จังหวะที่ 3 4 เดี๋ยวเราลองพร้อมกันนะคะ 1 2 3 เริ่ม 1 2 3 4 พร้อมกันค่ะ 1 2 3 เริ่ม 1 2 3 4 โน้ตตัวต่อไปนะคะ เขาเรียกว่าโน้ตตัวดำ โน้ตตัวดำนะคะ สามารถใส่ได้ทั้งหมด 4 ตัว ใน 1 ห้องมีทั้งหมด 4 จังหวะ ใส่โน้ตตัวดำได้ 4 ตัวเลย เพราะฉะนั้นโน้ตตัวดำจะมีค่าเท่ากับ 1 จังหวะ ตัวละ 1 จังหวะนะคะ โน้ตตัวดำจะมีคู่กันกับโน้ตตัวหยุดเลย โน้ตตัวดำ ถ้าเราเห็นโน้ตตัวดำให้เราปรบมือ ถ้าเราเห็นโน้ตตัวหยุดให้เราไม่ต้องเล่น ให้การแบมือแทนการไม่ต้องเล่นหรือว่าโน้ตหยุดนั่นเองค่ะ เรามาลองปฏิบัติโน้ตที่มีตัวโน้ตทั้งหมดก่อนนะคะ ตัวแรกเจอ 1 ให้พูด 1 พร้อมปรบมือ 2 พร้อมปรบมือ นับ 3 พร้อมปรบมือ นับ 4 พร้อมปรบมือ พร้อมกันค่ะ 1 2 3 เริ่ม 1 2 3 4 อีกรอบค่ะ 1 2 3 เริ่ม 1 2 3 4 แต่ถ้าโน้ตของเรานะคะ เจอโน้ตตัวหยุด โน้ตตัวหยุดทำไงจำนึกได้ไหมคะ นึกได้ไหมคะ โน้ตตัวหยุดให้แบมือ โน้ตตัวหยุดให้แบมือ ปากเรายังนับเหมือนเดิม ปากนับ 1 พร้อมปรบมือ นับ 2 พร้อมปรบมือ นับ 3 พร้อมแบมือ นับ 4 พร้อมปรบมือพร้อมกันค่ะ 1 2 3 เริ่ม 1 2 3 4 เก่งมาก
อันนี้นะคะที่นักเรียนเห็นอยู่นะคะ เป็นแบบฝึกหัดที่ให้นักเรียนลองปรบมือถ้าเจอตัวโน้ตให้เราปรบมือ ถ้าเจอตัวหยุดให้เราแบมือ ตามที่คุณครูสอนเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะ ครูเก่งเองหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อนักเรียน และผู้ที่สนใจทุกท่านไม่มากก็น้อย หากมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณและสวัสดีค่ะ